เตรียมเปิดตัว Infinix Zero ห้า จี สองพันยี่สิบสาม เร็วๆนี้ ใช้ชิปตัวแรงจาก MediaTek พร้อมกล้องหลัง สาม ตัว มีชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ ล่าสุดได้มีข้อมูลว่า Infinix เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่เร็วๆนี้ ที่มีชื่อว่า Infinix Zero ห้า จี สองพันยี่สิบสาม เพราะได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยมีสมาร์ทโฟน Infinix ที่มีรหัสโมเดลว่า เอ็กซ์ หกแปดหนึ่งห้า ซี ได้ปรากฏบนฐานข้อมูล เอฟ ซี ซี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกระบวนการตรวจสอบก่อนที่จะมีการวางจำหน่ายจริงครับ ซึ่งหลายสื่อคาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้จะมีชื่อจริงว่า Infinix Zero ห้า จี สองพันยี่สิบสาม ในส่วนของสเปคคาดว่าจะมีการอัปเกรดจากรุ่นก่อน โดยจะให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมรองรับระบบชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ และอาจมีหน้าจอแสดงผลเป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปตัวแรงจากทาง MediaTek และกล้องหลัง สาม ตัว แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลด้านราคาวางจำหน่าย และกำหนดการเปิดตัวเผยมานะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ